ค่ะ อันนี้ก็ปิดร้านเรียบร้อยนะคะ เราก็มาทานส้มตำที่ร้านประจำของเราสำหรับวันนี้นะคะเจนก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่หรืออาจจะไม่มือใหม่ก็ได้นะคะแต่สำหรับใครที่รู้แล้วเนี่ยก็ผ่านไปได้ก็ผ่านเลย ถ้าใครยังไม่รู้ก็คือดูไว้เพื่อเป็นวิทยาทานหรือเอาไปประกอบอาชีพได้ค่ะนะคะสำหรับวิธีการลวกนะคะ เล็บมือนางหรือว่าตีนไก่ยังไงนะคะ ให้ไม่เละนะคะนะนอกจากที่เราเนี่ยจะต้องลวกในน้ำเดือดๆร้อนๆใช่ไหมคะ หรืออาจจะไม่เดือดก็ได้ขอให้น้ำมันร้อนแต่ถ้าในน้ำเดือดได้จะดีมากนะคะ เราก็นำเล็บมือนางเนี่ยก็ผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในตะกร้อใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไปจุ่มในน้ำที่มัน ร้อนๆหรือว่าจะเดือดก็ได้ค่ะ จุ่มลงไปเฉยๆนะคะ ห้ามเขย่า ถ้าเราเขย่าเมื่อไหร่ เล็บมือนางของเราหรือว่าตีนไก่เนี่ยค่ะ มันจะเละโดยทันที ให้เราเนี่ยหย่อนโรตะกร้อลงไปในหม้อลวกเฉยๆประมาณนับประมาณสัก 20 วินาทีก็ได้ค่ะนะคะ หรือ 30 วินาทีก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ยกขึ้นมานะคะ เราก็จะได้เล็บมือนางที่ไม่เละเป็นรูปเป็นทรงสวยงามน่ารับประทานค่ะสำหรับใครที่อ๋อลืมบอกไปว่าแต่ว่าเล็บมือนางนั้นต้องเป็นเล็บมือนางที่สดและใหม่นะคะ ถ้าเป็นเล็บมือนางที่ไม่สดและใหม่นะคะ ลวกยังไงยังไงนะคะ มันก็ไม่สวยค่ะ มันจะหดเข้าใจไหมคะ แล้วมันก็จะเละ ดังนั้นต้องใช้เล็บมือนางที่สดและใหม่ด้วยค่ะแต่อย่าลืมนะคะ เวลาลวกห้ามเขย่าให้จุ่มลงไปในหม้อลวกเฉยๆค่ะนะคะถ้าอยากรู้เคล็ดลับอะไรดีๆอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะ เดี๋ยวอันถ้าตอบได้ก็จะตอบเพื่อเป็นวิทยาทาน <laughs> เพื่อเป็นวิทยาทานหรือความรู้นะคะ เอามาแชร์กันค่ะเจนก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่เพียงแค่ว่าลองผิดลองถูกเคล็ดลับเนี้ย ก็เพิ่งเจอเมื่อวานนี้ วันนี้ก็เลยเอามาบอกค่ะนะคะ